สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็มีลูกค้านะครับจากอำเภอพนมดงรักนะครับ จังหวัดสุรินทร์นะครับ ได้โทรมาสั่งเครื่อง คูโบต้านะครับเป็นเครื่องคูโบต้า ZT หนึ่งร้อยห้าสิบห้าพัดนะครับเป็นรุ่นมือหมุนนะครับ แล้วก็จะทำการ แกะออกจากกล่องนะครับ ก็จะแกะออกจากกล่องแล้วจะลองเครื่องให้ลูกค้านะครับ เครื่องคูโบต้า ZT นะครับ ครับเครื่อง ZT นะครับ คูโบต้านะครับ รุ่นใหม่นะครับของคูโบต้า ครับ รุ่น ZT มือหมุนนะครับ อ่าสินค้านะครับมีรับประกันสามปีนะครับ สินค้ามีรับประกันสามปีจากทางบริษัทสยามคูโบต้านะครับ แล้วก็ จะ เติมน้ำมันเครื่องนะครับให้ลูกค้านะครับ ก็จะเติมใส่กรองอากาศให้ก่อนนะครับกันฝุ่นนะครับเติมนิดเดียวนะครับเติมไม่เยอะ มันเครื่องก็จะเติมสามลิตรนะครับ น้ำมันเครื่องเสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็เติม น้ำในหม้อน้ำก็ใส่ผงกันสนิมให้นะครับ แล้วก็เติมน้ำมัน ดีเซลนะครับเป็น หรือน้ำมันโซล่านะครับ ให้ลูกค้าต่อนะครับ ผงกันสนิมก็จะแถมมาให้นะครับกับเครื่องเลยนะครับ ลูกค้าสนใจเครื่องคูโบต้านะครับ อยู่ที่ร้านก็มีทุกรุ่นเลยนะครับนี่ครับ ตั้งแต่เครื่องร้อยนะครับจนถึงร้อยแปดสิบเลยนะครับ ลูกค้าสนใจอ่าก็ติดต่อเข้ามาได้ที่เพจร้านหรือติดต่อเข้ามาที่เบอร์โทรศัพท์ของทางร้านนะครับ ได้ทั้งทาง Facebook แล้วก็ YouTube นะครับ ต่อไปก็ จะลองสตาร์ทเครื่องให้ลูกค้านะครับ ก็ลองเครื่องเสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็จะเอาขึ้นหลังรถไปส่งให้ลูกค้านะครับ ถึงบ้านเลยนะครับ ราคาเครื่องก็อยู่ที่ ห้าหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับ คูโบต้า ZT มือหมุนนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบห้าพัด ตัวนี้นะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจเครื่องนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาที่ เบอร์โทรศัพท์ของทางร้านเลยนะครับ เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ หก สอง เจ็ด ห้า สี่ ห้า หก หก ห้า นะครับ แล้วก็อีกเบอร์โทรหนึ่งนะครับ ศูนย์ แปด หก เก้า หก สอง หก หนึ่ง หก หนึ่ง นะครับ ขอบคุณลูกค้ามากเลยนะครับ ขอบคุณครับ